ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะเอามาเบิ่งบรรยากาศอ่ายามแลงอยู่หอประทับนำกันนะครับเนาะมาตามต่อแนวทางจากอ่าปู่ตาพี่น้อง มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเว้าอีหยังแหน่มื้อนี้เนาะพี่น้องเอาอย่าพลาดเบิ่งคลิปให้จบนะครับเด้ออ่าผู้ใดอ่าเข้ามารับชมก็ขอพูดหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกันไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ตู้ของฉายาเก้าสี่ อืม เพราะว่าพระทั้งกระจายกับพานพ้องไปเลย พระทั้งกระจายเก้าสองอืม เขียนทรักไว้แล้วเก้าสองเก้าสอง มาที่ประตูโค้งเก้าสี่เก้าสี่ เก้าสี่ว่าทางว่าอืม เฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่าง กะต้องระบุคือเก่าระบุเรา ระบุ เออได้ทางได้แปลงได้ห่วงทางห่วงแปลงน้ำกัน ทางพุทธศาสนา ได้บูรณะโบสถ์ กำลังจะเสร็จสิ้นแล้วอืมพระบูรณะโบสถ์อืมงบเท่าไหร่ว่าทางว่า โอ้แพงเปิดหรือไร ให้โบสถ์กับแพงเปิดหรือไร พญานาคเกเขียนอืมรอบรอบโบสถ์ พญานาคเกเขียนรอบรอบโบสถ์ อืมโบสถ์แต่ง่ายแล้ว อืม โบสถ์เขาก็เขียนสลักไว้แล้วเด้อทางพ่อถอไหลเด้อ อีร่างกองกองหูจักว่า
พศ
ทางเสร็จพอเท้า เท่าไหร่ พอเท้าเท่าไหร่
พศเจ็ดสิบสามค่ะ
อืม ไม่ค่ะ
ยัง
อันนี้โบสถ์นะ
เขาบวช
โบสถ์
บวชพี่เจี๊ยบ
โบสถ์พอเท้า เท่าไหร่หูจักไหม
รู้จักแล้วปู่ปู่บอกแล้วครับ
หาผู้บอก
ว่าไม่ใช่หูจักจักคน
ครับ
ได้ดึกดำบัก ผู้ใดถือไปหูจัก ทางตั้งแต่โดนโดนผู้ใด เห็นที่ราแรงกะอ้อมรอบรอบ อืม ทางโบสถ์ป่าที่เขา มาเก่ามาแก่ คือกำลังถามเล็กเทคในงวดนี่แหละเทคงวดนี่แหละ จังไรกับท่านงวดนี่ เป็นไปว่าไรท่านว่าท่าน จังไรกับท่านอืม ดึกดำบันอีหลีเก้าแต่อีเก้า เก้าเก้าอีอีหรอไหม พ่อชอเท่าไหร่ของจากบ่ ช่างวันที่เก้า จำไว้เด้อ
วันที่เก้า
ช่างโบสถ์นะวันที่เก้า วันที่เก้า พ ศ พุทธศักราช ปี รู้จักว่าปีเท่าไหร่
รู้จักปู
เอ้าว่ามีใครรู้จัก
ครับ
ดึงเราแหว่งหอดว่าท่านเกิด
<laughs>
เป็นห้างอยู่เลย
เข้าไปเกิดไปปู
อืม พอเถาเท่าไหร่รู้คน พอเถาเจ็ดสิบเก้า
อืม
อืมเจ็ดสิบสอง
อืม ถ้าวางถึงพอเถาเจ็ดสิบเก้า อืม
สาม
อืม ทางโบสถ์
อืม
ทางโบสถ์ได้สมัยเก่าคนไหน พ่อเถาเจ็ดเก้า เอ้ยโดนเนาะลูกดังไปเอ้ย
ครับ สร้างวันที่หนึ่ง
เบาไปวันที่หนึ่งมา เขาไหนวะ
วันที่เก้า
แต่ว่าที่เก่า
สร้างวันที่เก่าดิปู
<laughs> ยิ้มแล้วลอยบ่
คอย
เดินมาว่าเออทำข้าวว่าคือเรียกคือเบอร์น้ำเขา อืม มาอย่างนี้เองนะ วันที่เก้าพอเถาเจ็ดเก้า อืม อันนี้คือทางโบสถ์เด้อ
ครับ
จ้า
ทางโบสถ์แต่สมัยเก่าอืมมีหินศิลาแรง ล้อมรอบ อืมมีพญานาคเจ็ดเสียน นะพญานาคเจ็ดเสียน ล้อมรอบคือกัน ทางโบสถ์ ทางโบสถ์กับที่เซ็ตขึ้นจังไหนกับท่านวันนี้จังไหนกับท่านไหน อีนั่งกองกองไว้อีหยังเนี่ย เอ้า
ค่ะจ้ะปู
มาให้โทษอยู่นี่ว่าโทษจักคือ ขวางหน้าขวางหลัง บ่ใช่กับว่าอะไรโทษนะ
จ้า
อืมรุ่นทางโบสถ ทางโบสถพอถอ เก๊กข้า จางว่าเรา
จ้า
เก๊กเก่าเก๊กเก่าเก๊กเก่าด้วย อืม เขียนมาที่ไว้ด้วย เดี๋ยวจะลืม
จ้าปู
เดี๋ยวจะว่าพ่อไม่บอกอีก เดี๋ยวจะหลงหน้าหลงหลัง อืม แข้งหลงอยู่ได้ลูกหลานอะไรเท่าหลายว่ากันว่าอืม งานหนักได้พักกันทางกันไปห่วมกันไปห่วมกันมา เออให้เป็น ทางได้เที่ยวใจแล้วลูกเด้อเออทางสวรรค์ทางนรก อืม ประตูนรกประตูสวรรค์กำลังเปิดรอ กำลังสิเปิดรอ ช่วงทางความดีกับทางความชั่ว มีให้เลือกสองทาง ไปทางเดียวกันมั้ยตายหมดทุกคนเกิดมาว่าไม่ไผภูเขาป่าอะไรแล้วลูกแล้วแม้อายุร้อยปี ก็ตายคือเก่า อืม นั่นน่ะ ชั่วที่บรรลุได้ ชั่วที่ปฏิบัติได้ ชั่วคนที่ได้มาสอนลูกหลาน ให้เป็นคนโหผู้ดีให้มีสติปัญญาให้การดำเนินชีวิต อืมไม่ว่ามันอย่างง่ายๆเลยชั่วถือว่าคัดเก่า สมองปัญญาคนผู้รังคนก็คิดว่าไร ผู้รังคนก็ชั่วชั่ว ผู้รังคนก็ดี ดี ผู้รังคนบ่หูจัก บาปบุญคุณโทษ บ่หูจักคุณครูบาอาจารย์บ่หูจักคุณพ่อคุณแม่พี่แกเข้าหมอนะลูกช่วงทางสันพญามารมาเกิด ถอนได้ก็ไม่จำ ถอนได้ ฟังแต่ไม่ปฏิบัติตาม ให้เงินไหลน่องไหลทองไหลมากิจการงานแต่เริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ
สาธุ
ให้ยังว่าสมพ่อไรก็หายไปให้ยังว่าสมพ่อรวยก็หายรวยงวดนี้ขอให้ลูกหลานถูกหวยทุกคนจะได้ร่วมทางร่วมแบ่งประตูโขงนะลูกเด้อร่วมเก้าสี่ ร่วมเก้าสี่ เก้าสี่ มาเก้าสี่ก็หันแล้ว อันนั้นว่าเก้าสี่เก้าสี่
มันออกกันเขียว
ร่วมเก้าสี่มันออกแถวว่างบ่ เก้า สี่ เก้าสี่ ผู้ใดว่าออกแถวว่าเก้าสี่ว่าจักสี่ได้ว่าแต่ของฟังบอกคักเองอีว่ากองก่อน เมื่อไปว่ะ
ฟังเขาสบายกันเลย
ถวายน้อยลอยลงนึกว่าไปเกิดแล้ว ข้าว่าท่านไปใช้แต่ว่าเราข้างหลัง ย้อนในหลังไอ้พาว่าท่าน ถวายน้อยลอยลง
ใส่ค่ายถือบ่ล่ะพ่อ
เดี๋ยวดูก่อน ดูถวายน้อยก่อน อีมารังกังกังอีมาแรงแกงก่อนอ้าวบ่ถือปะ
อืม
ใช่ใช่บ่ถือ
ใส่จักบาท
ต้องใช้เจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาทบ่พอ
เออจังทานได้ไหม ขั้นใช้เจ็ดสิบเก้าได้เลย ของถวายน้อยแล้ว
เอา เอาเพิ่มนั้นพ่อเจ็ดสิบเก้านะพ่อเนาะ
เออเอาใช้เจ็ดสิบเก้ารับรองเลย เป๊ะอืมถือว่าบ่เตือนร้านเป๊ะแล้ว เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
โอ้ ไป
เจ็ดเก้า อืม ขั้นใช้เจ็ดเก้าถูกต้อง
ถือเราไปพ่อบาทนี่พ่อ
เฉพาะงวดนี้มันมาพอมันเฉพาะงวดนี้ได้ เจ็ดเก้าเฉพาะงวดนี้ได้ งวดหน้าใช้เจ็ดเก้าว่าได้ได้ ใช้ไปงวดเดียว เขาจักว่า ถือว่าอารมณ์อารมณ์หายได้เจ็ดเก้า
แม่นบ่พ่อ
อืม อืม อารมณ์เอาเงินหายชื่อเรื่องเจ็ดเก้า
ไม่ใช่
ว่ามันเข้ามาราเลย
ไป
เออคือได้โชคได้ราบว่าเราพอได้ขั้นชื่อได้เจ็ดเก้า
เออ
พ่อเถอะ เจ็ดเก้ารู้ว่า กล่าวไว้นะ พอสอสร้างโบสถ์ ปีพศพุทธศักราชเก้า ว่า
<laughs>
เก้า คือว่าเป็นแบบอย่าง อืม แต่ว่าประตูโค้งสังรักเก่าที่ อืม บ่คือกันไหน เพราะว่าคนเราปีละเดือนแล้วหรือเรา อืม เราไปงั้น มองยัง
อะไรปู
พ่อเราบอกพ่อ
อีหยังพ่อ
อันค่ายไหม
พ่อเร็ว
<laughs>
เตะเต้าพ่อเร็ว
โอ้ถือกัน
แล้วเอาร้ายไหนพ่อ
ถือกันเนาะพ่อบัดนี้เนาะ
มาคือปวดหัว อย่าเพิ่งเอาเด้อเอาแค่นี้พอ พอคืออะไรหน่อยยังไหว เป้าหมายใจที่เขา ยังเหลือเวลายาวไกล ยังเหลือเวลาอีกยาวไกล เออชัวร์ที่ออกแบบ รับรอง รับรองว่าอะไรหอบรอดถูก รับรองที่ได้อีกที่สิบเก้าลูก เนาะ
จ้ะ
รับรองที่ได้อีกที่สิบเก้าตัวแล้ว ใจเย็น ใจเย็นได้ใช้แน่นอน อืม รับรองพอว่าให้เท่านี้ก็ได้กัน รับรองว่าได้สี่สิบเก้าแน่นอนนะ อืม มา อ่ะว่าจังไหนอีนั่งนั่งเนาะ นั่งว่าไหน
น้ำมะพร้าวไหม
ไปก่อนนะ อ้าวบอกว่าอ้าปากกัน
ฟังจนเพลินบัดนี้
ไปฟังเยอะเลย
ค่ะลืมตัวเลขว่าต้องเขียนหยังมาสั่นแม่นำแม่ค่ะ
ว่าจังไหนแต่ถือ
<laughs> อันนี้ก็ซื้อ
เออเขาเขานะถือ
เออ
ไม่หักคำว่าถือ อืม ฮะฮะ ฮะ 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 อ๋อ ยังจางไอ้ ยังไม่เจอแถมอีกอยู่ดิ
มันคือออกสั้นละพ่อจามบัดนี้
ฮะ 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 อาจารย์มา
อืม
จามไปก็ถือเพื่อแบ่งมาอีกพอ งวดบางหันกินน้ำมะพร้าวเทระถอง งวดนี้จามฮะฮะ ฮะฮะฮะที่
อืม
อืม นี่คือตัวแถม
ตัวเทียมอยู่พ่อ
อืมตัวอย่างบ่ปูน
ไม่หอตัวแถมพอ เพราะว่าถวายว่ามันหน่อย
อืม
เอาเลยแถมแถมฉันจาม อืมอ่ะ ให้ลูกหลานไม่โฉกไม่หลังไม่โฉกไม่หมานนะลูกเด้อ
สา
เคาะแข็งแรงหายให้พัดให้พายออกไม่ได้สิ่งดีคำว่าในชีวิตอืม เจริญเจริญลูกหลานจงเจริญจงสู่สุขคนเราเราเอาได้เลยม่องหายมา เพียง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 
สาธุสาธุครับ
ครับผมเนาะตามนั้นพี่น้องสวัสดีครับ